อ่ะครับ
ครับผม
สำหรับคู่ของเรายังไงบ้างครับรับรักนาย myride อ่ะ
มองกันไหนครับ
ยุ่นก่อนเลยมองตรงเลยครับ
อ๋อมองตรงเลยนะ
โอเค
อ่ะพี่ยุ่นครับของเราเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ครับผมรับบทเป็นหมอทอยครับข้างในเรื่องก็จะเป็นแบบ เด็กเฮี้ยวดื้อๆซนๆอะไรอย่างเงี้ยฮะแบบเหมือนเด็กเด็กหลังห้องอ่ะแต่ว่าเป็นเด็กที่ฉลาดอะไรอย่างเงี้ยชอบมาสาย
อืม
ชอบเถียงรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาเจอเขาก็เลยแบบลองสักหน่อยดิเห็นชอบทำขึมจังอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ลองก็เลยลองจีบเขา มาเรื่อยๆฮะ
เออ ก็คือเคมีของเราคู่นี้คู่ของเรายังไงบ้างครับกับคู่อื่นๆการแบบเป็นหมอที่ต้องแบบ
ประมาณ
มา love love กันอะไรอย่างเงี้ยในเรื่อง
ของเราเนี่ยก็อาจจะแตกต่างจากคู่แรกไปก่อนเพราะว่า
อ๋อ เคมี อื่น
ของเราเนี่ยคือ เหมือน situation ของเราเนี่ยคือการที่เขาเนี่ยพยายามจะเข้าหาผมแต่ผมเนี่ยพยายามจะผลักไสเขาก็ต้องมาลุ้นกันว่าตอนจบระหว่างเราเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับ
ๆครับ
ต้องไปเรียนอะไรไหมครับแบบ
ก็
ไปดูไป
จริงๆเนี่ย
ศึกษา
ก็ต้องเรียกว่าเราค่อนข้างจะทำการบ้านหนักกับการเวิร์กช็อปเพราะว่า ด้วยการที่เราทั้งคู่เนี่ยเล่นเป็นหมอด้วยมันก็จะอาจจะมีศัพท์แพทย์บางอย่างหรือว่าอาจจะต้องมี skill บาง skill ที่ต้องใช้ในงานด้วยนะครับอย่างเช่นอาจจะมีเรื่องสเก็ตบอร์ดอย่างที่ทุกคนได้เห็นจาก teaser ไปเราก็ได้มีการเวิร์กช็อปกันเยอะมากๆครับกับสำหรับการเล่นบทบาทของบอสและทอยครับ
ของพี่ยุ่นเราต้องไปเรียนอะไรไหมครับ
เหมือนกันเลยครับทั้งเวิร์กช็อปแล้วก็ได้ไปเรียน surfboard ใช่ไหมครับเพื่อเล่นในเรื่องอะไรเงี้ยก็เรียนกันอยู่หลายครั้งล้มกันระเนระนาดกว่าจะออกมาดีอะไรเงี้ยตอนถ่ายก็อุบัติเหตุด้วยเหมือนกันมันมือเนี่ย
พอมันมีเรื่องแบบวายแล้วมันเป็นเกี่ยวกับคุณหมออะไรเงี้ยมันจะมีเหมือนเส้นบางๆอ่ะเราหวั่นเรื่องอะไรพวกนี้ไหม
ก็นิดหน่อยตอนแรกคิดว่าหมอต้องสุขุมนุ่มลึกอะไรอย่างงี้หรือเปล่าแต่มันก็ไม่ใช่ทุกคนที่เป็นแบบนั้น ของผมก็เป็นฉีกไปแบบว่าเป็นคนดื้อๆฮาๆซนๆอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องไปนึกขนาดว่ามันต้องสุขุมขนาดนั้นนะ
ใช่ก็
พี่เบล
ผมคิดว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยจะทำให้ ผู้ชมหลายๆคนเนี่ยจะได้เห็นถึง character จริงๆของความเป็นหมอเพราะว่าคนเนี่ยอาจจะมองหมอว่าเป็น stereotype ที่ว่าจะเป็นคนเด็กเนิร์ดที่ต้องตั้งใจเรียนตลอดเวลาแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเราก็จะแสดงให้เห็นถึงมุมมองหรือว่าความคิดต่างๆของหมอแต่ละคนครับผม
โอเคครับฝากหน่อยครับจะได้ชมกันเมื่อไหร่อะไรไงแล้วก็มี rerun ด้วย
ขอคุย
อ่ะ
ก็นี่แหละครับผมก็
เริ่มก่อนได้
27 นี้นะครับผมสำหรับ รักนายmyride นะฮะ on air ทุกวันพฤหัส 5 ทุ่มนะครับผมทางช่อง GMM 25 นะครับและ rerun ทาง VTV ตอนตี 1นะครับผมก็ฝากพวกเราไว้ในอ้อมแขนอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับฝากด้วยนะครับ
บอสกับทอยครับ สวัสดีครับ
โอเค ขอบคุณครับ